สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายกิตติศักดิ์ อินแนม
ดิฉันนางสาววรัตน์ คำพิบูล
ผมนายรณศักดิ์ วงศ์สุวรรณครับ
วันนี้นะคะจะพามารู้จักกับวัดพระศรีอริยบทกันค่ะเชิญแนะนำได้เลยค่ะ
พระศรีอริยบท เป็นวัดที่ตั้งอยู่ภายในอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร อยู่ถัดจากวัดพระนอนไปทางทิศเหนือในแนวกำแพงวัด ติดต่อกันถึงวัดพระศรีอริยบท หรือเรียกกันเป็นสามัญว่า วัดพระยืน วัดนี้มีบ่อน้ำและที่อาบน้ำอยู่หน้าวัด เช่นเดียวกับวัดพระนอนค่ะ
กำแพงวัดเป็นศิลาแลงปักตั้งล้อมสี่ด้าน มีทางเข้าปูด้วยศิลาแลง มีศาลาโถงปลูกคร่อมทางเดิน เป็นศาลากว้าง 6 เมตร ยาว 11 เมตร เป็นเสาสี่แถวห้าห้อง ต่อจากศาลาหน้าวัดมีประตูเข้าไปในบริเวณวัดแล้วถึงฐานศิลาแลงยกฐานสูงประมาณ 2 เมตร มีเสาลูกกรงเป็นศิลาแลงเหลี่ยม และมีทับหลังกรงเตี้ยๆ สูงประมาณ 60 เซนติเมตร อยู่โดยรอบฐาน มีบันไดขึ้นด้านหน้าสองบันได ด้านข้างสองบันได และด้านหลังสองบันได บนฐานวิหารกว้าง 17 เมตร ยาว 29 เมตร ย่อมุขเด็จทั้งหน้าและหลัง เสาวิหารที่อยู่บนฐานเป็นเสาสี่แถวห้าห้อง สองแถวหน้าและหลังสองห้อง รวมเจ็ดห้อง
ที่ฐานยุคีมีรอยตัดพระพุทธรูปนั่ง ด้านหลังวิหารมีบันไดลง ติดต่อกับมณฑปพระอิริยาบถโดยรอบมณฑปกำแพงแก้วเตี้ยๆ เหลือแต่ฐาน มีประตูด้านข้างสองข้างและด้านหลังมณฑปกว้าง 29 เมตร เป็นมณฑปสี่หน้า ด้านหน้ามีพระพุทธรูปปางลีลา ด้านข้างเหนือมีพระพุทธรูปนั่ง พระพุทธรูปปูนปั้นทั้งสามด้านที่กล่าวมาแล้ว ซึ่งชำรุดเหลือซากพอเป็นรอยให้รู้ว่าเป็นพระพุทธรูปเท่านั้น แต่ก็เป็นหลักฐานที่แสดงให้รู้ว่าเป็นพระพุทธศิลปแบบสุโขทัย สกุลช่างกำแพงเพชร ซึ่งหาดูได้ยาก